สวัสดีพ่อ
เออ
สิไปไสเช้าเนี่ย
ฝัน ว่าสิออกไปนะ
เต้เป็นจังไดก็ฝันดีไปงวดนี้
ฝันเห็นแต่หลวงพ่อที่เพิ่นหมดบุญไปแล้วเพิ่นมรณภาพไปแล้วเนี่ย
อื
สององค์น่ะเพิ่นให้พาไปนั่งกรรมฐาน
ม
กับผู้เฒ่าผู้ใส่ไปเห็นเถียงหน้าเถียงหนึ่งบัดนี้ หลวงพ่อองค์หนึ่งเลยว่านั่งนี่ล่ะเฮา นั่งในห่มนี่ล่ะในเถียงคือจัง มันคอยสิฝนสิบ่ห้ำว่าซั่นว่า บัดนี้มี
อืม
อ้ายหนึ่งถือขันทองเหลืองงามงามมา อยู่ในขันทองเหลืองมีใบลานหนังสือใบลานกำลังที่เปิดหนังสือใบลานนั้นตำรา
อืมฝัน
เลยเสด็จ
ฝันแปลกเนาะพ่อเนาะ
เมื่อนี่ฝันแปลกๆนี่ว่ะ
อืม
ย่านมันเป็นเก้าศูนย์ตุ
เก้าศูนย์
เออ
เลขก็เป็นเลขตัวเก่าตัวนี้
ต้องว่าย่านมันเป็น
บ่แน่เด้พ่อเพราะว่า
ศูนย์เก้าศูนย์
เคยมีเห็นมาแล้วเด้เลขเลขตัวเก่าเห็นบ่
เออย่านมันเป็นยังไง
อืม
โอ้ยก็ยังว่าแปลกแปลกแปลก
อื
เสด็จดึงขึ้นเออกูคือฝันเห็นหลวงพ่อที่เบิด
ม
มาแล้วนะ กูก็จังได้เป็นนั่งกรรมฐานน้ำเพิ่นเนาะ
อืม
แปลกยังว่าฝันงวดนี่แปลกเลย
คิดว่าเป็นเลขตัวนี้แม่นบ่พ่อ
ก็คิดว่ามันเก้าศูนย์คัก
ถ้าบ่เก้าศูนย์ ถ้าบ่เก้าศูนย์กับหกศูนย์แล้วหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
มันตัวเดียวกัน
อ
แปลกืเลย
ม
ฝันมันนี่แหม่รอสิแจ้งแหม่ช่วงตีสามนี่
ฝันคืนนี้เลยครับ อ
ช่วงตีสามตี
ืม
ตีกันสองตีสามเนี่ย เสด็จขึ้นย้ายแล้วก็ลุกไปพอดี
อืม
เลยเป็นนางบอกว่ายายเอ๊ะฝันเห็นหลวงพ่อตายไปแล้ว เลขนี่ว่าแม่นเก้าศูนย์ซะว่าเก่า
อืม
บอกยาย
ก็ถือว่าแปลกเนาะพ่อเนาะ
อืมเป็นหนังสือกำลังที่อ่านหนังสือดีๆนะหนังสือใบลาน
อืม
แบบหนังสือพระเวสตะก้อน
อื
ปีน
ม
พ่วงมาที่อัน ได้สอกันกับหลวงพ่อหลวงพ่อเพิ่นว่าโอ้ซื้อเอาขันทองเหลืองนี่ล่ะมันงามดีเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยซื้อเอาขัน
อื
เพราะว่ามันสิเป็นเก้าศูนย์
ม อื
ขันทองเหลืองมันก็ขันมันก็กลมๆมันก็ที่แปลกๆอยู่ฝันแปลกๆอยู่
ม อืม นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยพ่อ
หลานนั่นเอาเรียกมาให้อีตุ๊กตานั่นมันเอาเรียกมาให้เรียกกัน เก้าสองเก้าสาม
อ๋อเก้าสองเก้าสามไอ้เลขร้านเนี่ยเอามาให้แม่นบ่
เออมันก็ว่ามันถือทุกงวด
โอ
มันถือทุกงวดได้พอ
้
ซื้อแน่เด้อเพิ่นว่า
โอ้นี่เลขหลานพ่อผ้าเด้อครับ นี่บอกพ่อผ้าว่าหลานนี่ถือแทบทุกงวดครับเก้าสองเก้าสามแต่ว่าเลขพ่อผ้าที่เราฝันนี่ ได้เก้าศูนย์นะครับพี่น้องแม่นบ่พ่อ
มัน เออ
อืม
นี่ล่ะเล็กไม่มีเก้าแท้อีกกวดนี่แม่นเลย
เก้า เก้าติดแท้
เก้าติดแท้
อืม
สงสัยเก้าสิเป็นหลักอีกความเลย
อืมโอ้นี่แหละพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อย่างผ่านไปผ่านมากัยังมาแวะบอกโชคด้วยพี่น้องเบิ่งเอาพ่อผ้านี่เราดีอีหลีเด้จังใดก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อครับ
ต้องโชคดี
คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะสวัสดีพ่อสวัสด
สวัสีดีครับ